บัตรเพื่อนรัก แค่กดที่รูปนาย นายก็สามารถเล่นเกมนี้กับฉันได้เลย
ฉันไม่ว่างจริงๆเลยนะเฮอร์แมน
เอานะเชลดอน ลองดูแป๊บเดียวนะ แล้วจะบอกว่านายต้องบ้าเหมือนฉันแน่นอน
งั้น แค่แป๊บเดียวนะเฮอร์แมน
โต๊ะตั้งไปโต๊ะโต๊ะนั้นเจ้าหอย
โอ้ เฮ้ย นี่ไง โอ้ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ยนี่ไงโอ้ย เฮ้ย นี่ไง อ๋อ อ๋อเจ๋งจริงเลยอ่ะ